ครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับมีรถ ISUZU นะครับ D-Max ปี สองพันสิบเอ็ด มาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวดูเล่มทะเบียนกันนิดนึงนะครับอ่าดูเล่มทะเบียนครับสองห้าห้าสี่นะครับผมป้ายทะเบียนบยสามสี่หกสองสุโขทัยนะครับผม โอเคครับอ่าคันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับผม อ่าสวยๆเลยนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับอ่าเกษตรกรก็ออกได้นะครับเพียงมีบัตรเกษตรกรเล่มเขียวนะครับผมอ่าบัตรเล่มเขียวก็ออกได้เลยนะครับคันนี้นะครับ อ่ายอดจัดไฟแนนซ์นะครับอ่าดาวนิดเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวลองโทรมาคุยนะครับใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดราคาให้ท้ายคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวดูตัวรถนะครับโดยรวมกันนิดนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวราคาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมอ่าเอกสารอะไรเดี๋ยวจะให้ดูให้ครบเลยนะครับผม ทรงสวยนะครับตัวยกสูงครับสีสันนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยๆเลยเดี๋ยวเราดูภายในกันนิดนึงนะครับผม ภายในนะครับผม ภายในครับ Hilander นะครับผม โอเค ภายในครับภายในเป็นสีดำเทานะครับสวยๆเลยครับผม เดี๋ยวดูนะครับแผงคอนโซลด้านซ้ายนะครับเหมือนกันนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับสวยสะอาดนะครับผม หน้าปัดนะครับผมคอนโซลนะครับไม่แตกไม่หักนะครับผม หน้าปัดเดินไม้อะไรใช้ได้ทุกจุดนะครับผม โอเคครับผม เลขไมล์ประมาณสองแสนนะครับผมสองแสนนิดๆนะครับ ดูเบาะนิดนึงนะครับผม เบาะครับเบาะสวยครับดำเทานะครับสะอาดเรียบร้อยนะครับผ้าหลังคาสวยงามนะครับผม โอเคเบาะด้านหลังนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราดูแชสซีกันนิดนึงนะครับผมอ่าดูแชสซีนิดนึงนะครับผม แชสซีแชสซีนะครับ แชสซีสวยนะครับอ่าสวยนะครับผมไม่ผุเลยนะครับ อ่าสวยงามนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ ด้านหลังกระบะแม็กไลเนอร์มีให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวดูอ่าเฟืองท้ายกันนิดนึงนะครับผม เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายแห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มนะครับยางอะไรมีให้ครับผม เดี๋ยวเราดูใต้ฝากระโปรงนิดนึงนะครับสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม โอเค ครับผม โอเคครับผม อ่าสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับอ่าเครื่องยนต์ติดง่ายนะครับผม โอเคครับผม ดูใต้ฝากระโปรงกันนิดนึงนะครับอ่า ใต้ฝากระโปรงนะครับอ่าส่วนเครื่องเดินเรียบดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูตามซอกตามมุมกันนิดนึงนะครับผม ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมคันนี้อ่าตามซอกตามมุมนะครับผม โอเคครับผม ตามซอกตามมุมนะครับ โอเคครับผม ดู ท่อรับน้ำมันกันนิดนึงนะครับผม เครื่องดูนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนิดนึงนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม ผมทดสอบนะครับ ISUZU DMAX นะครับตัว Hilander เครื่อง สองพันห้าร้อย Turbo นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมอ่า อ่าออกตัวนะครับขับมาเรื่อยๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้เราเข้าโค้งกันนิดนึงนะครับผม อ่าลองโค้งกันนิดนึงนะครับผม โอเคครับผม ทางโค้งอะไรก็ปกตินะครับผม อ่าลองโค้งอีกสักนิดนึงนะครับผม โอ โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวเร่งความเร็วนิดนึงนะครับผม อ่าเร่งความเร็วนะครับ อ่าภายในนะครับนิ่มๆเลยนะครับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม แอร์เย็นนะครับ โอเคครับผม ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวข้างหน้านะครับถ้าถึงทางตรงเดี๋ยวเราจะลองเช็คสูตรกันดีๆนะครับผม อ่า ลอง ระบบเบรกกันนิดนึงนะครับผม โอเคเบรกใช้ได้ครับเบรกอยู่ดีครับใช้ได้ปกติครับผม โอเคครับ อ่า ครับเดี๋ยวเร่งความเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองสูนกันนิดนึงนะครับผม อ่ะลองเช็คศูนย์นิดนึงนะครับผม ศูนย์โอเคครับผม ศูนย์ก็ถือว่าโอเคครับศูนย์ดีครับผม อ่าเดี๋ยวถึงที่หมายนะครับสรุปให้ฟังโดยรวมอีกทีครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ ISUZU DMAX นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย Turbo นะครับตัวนี้เป็นตัว Hilander ตัวยกสูงนะครับ ทรงสวยเลยนะครับผมอ่าน่าใช้งานมากๆนะครับหล่อๆเลยครับ สมรรถนะนะครับในการขับขี่นะครับรถขับปกตินะครับช่วงล่างแน่นนิ่งนะครับผมเฟืองท้ายนะครับเฟืองเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหอนครับขับปกติครับผมภายในแอร์เย็นนะครับผมทรงสวยนะครับน่าใช้งานครับสีสันนะครับสวยงามเลยอ่าริ้วรอยน้อยมากนะครับคันนี้ อ่าหากพี่ๆนะครับสนใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับอ่าดาวประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับอ่าดาวประมาณนี้นะครับหากพี่ๆนะครับอ่าไม่มีเงินสดหรือว่าอยากจะใช้รถผ่อนนะครับคันนี้ก็ขอแนะนำนะครับผ่อนได้นะครับกับบริษัทเฮงเลสซิ่งนะครับเงื่อนไขนะครับ ไม่ติดเครดิตนะครับผมไม่ติดเครดิตนะครับผม โอเคครับ ขอเปิดราคานะครับ ISUZU DMAX นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เงินสดลดได้นิดหน่อยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับดาวหมื่นกว่าบาทนะครับคันนี้สนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับวันนี้สวัสดีครับ